ตรงนี้เอง
ตอนนี้นางเอกเฮากำลังทำผมนะคะ โอ้ สวยแท้ พุ้นน่ะ เปิด คือสิดีใจเนาะ เพิ่นมีผมมื้อนี้ <laughs> สวย นั่น นั่น เห็นบ่
เห็นบ่
เออ คือเงียกแล้ว เอามันจังสิติ
เอามัน
มงกุฎคือเบี้ยวแท้
มงกุฎคือไป อีสองมึงก็เบิ่งมงกุฎ
โอ้ มันก็ดีๆ มันบ่ได้หลอกเนาะ
มึงตาเบียนติ
มงกุฎนี่มาหาไอ้พุ่นน่ะ
ว่าอีเมียบักหน่อย บ่เป็นเมียบักหน่อยเด้อจ้า
เออ เมียบักหน่อยเป็นหยัง
มันซื้อบักเงาะได้บักทุเรียน
เป็นหยังวางจัน
มันก็เบิ่งในเปียกมันฮ้องด่าผัวมัน
บาบาปแล้วมันส่อนตาดำบ่ซื่อ
มันนั่นฮ้องด่าผัวตามันไปเจิดไปรถบัสพุ้น
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดให้มันเที่ยงมันหยังแน่แม่ล่ะเบิ่งพี่น้อง ผัวกำลังเฮ็ดผมให้เมีย เออ เขาปวงจงปล่อยหวาน เออ เอาลงมา เขาเฮ็ดเป็นปล่อยหวาน
โอ้ติ
เออ นั่น นั่น เออ จังซั่น เขาเรียกปล่อยหวาน
เดี๋ยวก็มาปิด
นั่น เออ นั่น เห็นบ่ ฉ่ำ สวยบ่ล่ะ มีผมแล้ว มันคือเบี้ยวเอา มันเบี้ยว หรือว่ามันบ่ต้องใส่มงกุฎ หรือว่ามันบ่ต้องใส่มงกุฎ คันใส่มงกุฎมันเบี้ยวไง มึงลองถอดมงกุฎออกดู
เอามงกุฎออกใหม่เบิ่ง เอาดิ
เออ นั่น
มันเอ็ดแสกมาแหม
มันเฮ็ดแสกข้าง เฮ็ดแสก แสกอยู่แต่มันบ่กลางไง มันเป็นแสกอันนั้น
แสกบ่กระเทินบ่
เออ สวยอยู่ใหญ่ ถอดออกโลด ให้เขาไปเฮ็ด <laughs> จากมีผมป๊าด มีตรงมีผมด้วยกันมัน พุ้นน่ะ กล้วยหอมป๊าด มันหวีใหญ่แต่กล้วยหอมแม่หวีทองจักบาทละนี่ <laughs> ฉ่ำฉ่ำ ทั้งนอกก็กำลังถ่ายโปสเตอร์นะคะ
เช้าสเปรย์อัดอีก